ซี ไอ ครับ บริษัทชาญ อิสระ ดีเวล็อปเมนต์ จำกัดมหาชนครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยคุ้นเนาะ โอ้ อสังหาจ้า ก็มีคอนโดด้วยนะ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ซี ไอ ครับ รายย่อยถือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รายใหญ่เป็นบุคคลนะ มีบริษัทด้วย บริษัทด้วยนะ มีบริษัทหลักทรัพย์ถือด้วยนะครับ ไอ ซี ซี นะ อืม มีนามสกุลคุ้นคุ้นหูกันด้วยนะนะครับ ที่เป็นบุคคลถือเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ งบการเงิน ซี ไอ หนี้ แปดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านนะ สินทรัพย์รวม สินทรัพย์รวมหมื่นล้าน อืม หนี้เยอะ อืม อสังหาเป็นงี้แหละ กำไร สิบแปด ล้าน แปดสิบสอง ล้าน สองร้อยเจ็ดสิบ ล้าน อืม กำไรโตมาก่อนนะเนี่ย แล้วก็เจอโควิดจ้า ติดลบ สามร้อยยี่สิบแปด ล้าน ให้อภัย ให้อภัย ปันผลก็มีบ้างไม่มีบ้างครับ แต่ก็ยังทรงตัวอยู่นะ ก็มาแย่ช่วงปีโควิดนะครับ อสังหาเนาะ เอาใจช่วยกันเลย ดูกราฟ ซี ไอ ครับ ราคาปัจจุบัน เก้าสิบสอง สตางค์ ราคาเส้น สองร้อย วัน เจ็ดสิบห้า สตางค์เนาะ อืม ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นนะแบบนี้ ดูภาพรวมหน่อย โอ้ เข้าตลาดประมาณปี สองพันสอง สองพันสาม ครับ เข้ามาปุ๊บ สร้างราคาน่ารักไว้ให้เลย สองบาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ อืม สะใจ แล้วก็ลงมาครับ ปรับฐานอยู่นี่ ยี่สิบ ตังค์ ยี่สิบ ตังค์นะ แล้วขึ้นไปรอบใหม่ครับ รอบใหม่นะ จากวิกฤต สองพันแปด ไปขึ้นไปรอบใหม่ สองบาท สามสิบห้า สตางค์ ไม่ถึง สองบาทเก้าสิบเจ็ด นะครับ อืม ไม่ถึงแนวต้านสำคัญของเขาที่เคยทำไว้นะครับ แล้วก็ปรับฐานอีกรอบนึง สี่สิบเก้า สตางค์ ก็ถือว่าจบรอบสวยครับ ไม่หลุด ยี่สิบ ตังค์นะ ไม่หลุด ยี่สิบ ตังค์นะ แบบนี้ก็คือเขาอะเคย โอเค อาจจะหนี้เยอะมันเป็นเรื่องของอสังหา แต่เขาเคยกำไรดีมาก่อน กำไรดีมาก่อนนะ เราจะต้องตีจากประมาณนี้ สองบาทสามสิบเอ็ด เนี่ย ตีเส้นเทรนเส้นกดลงมาจาก สองบาทสามสิบเอ็ด ลงมาหาเศษสตังค์ เศษสตังค์นะ ปรับเป็นเดย์ จัดทรงก่อน อ่า ได้ละ อีกสักเส้นนะ มันจะได้เข้ามาใกล้เศษสตังค์หน่อย เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า ซี ไอ ครับ เป็นขาขึ้นในแถวแถว แปดสิบตังค์ เจ็ดสิบห้าสตางค์ประมาณนี้ แต่ถ้าขึ้นแข็งแรงนะ คุณจะต้องไปเหนือบาทหนึ่ง อ่า แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่า โอ้ย เจ็ดสิบห้าสตางค์เนี่ยขาขึ้นแล้วเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ยต้นเทรนด้วย ต้นเทรนนะเนี่ย ยังไม่ได้ไปไหนไกลเลย ยังไม่ได้ไปไหนไกลเลย ซี ไอ ขึ้นต่อไหม อ่า แนวรับแนวต้านครับ ขยายหน่อย อ่า แนวรับแรกผมมอง แปดสิบเก้า สตางค์ แนวรับถัดมา แปดสิบหก สตางค์ แนวรับถัดมา แปดสิบสอง สตางค์ แปดสิบสอง สตางค์เนี่ยไม่ควรหลุดละนะครับ เพราะว่าถ้าหลุดเนี่ยโอกาสจะไหลไปหา เจ็ดสิบห้า สตางค์ได้ไงนะครับ แนวต้านแรก เก้าสิบหก สตางค์ แนวต้านถัดไปที่จะมองขึ้นแรงๆต้องผ่าน หนึ่ง บาทนะครับ หนึ่ง บาทนะ เหมือนเส้นเทรนเส้นกดบอกไว้นะ ถ้ายืน หนึ่ง บาทได้มันก็จะเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงนะครับ ผ่าน หนึ่ง บาทได้จะไปไหน ไอ้ตรง หนึ่ง บาทผมว่าผ่านง่ายนะ ถ้าเห็นบาทแล้วเนี่ย เพราะมันก็จะวิ่งไปหาแนวต้านนี้ทันที เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ก่อน แล้วก็วิ่งไปนี่นะครับ มันต้องเจอตรงนี้ก่อน อ่า เราก็ตีไล่แนวต้านไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน บาทสามแปด บาทสามแปดนะ นะครับ ถ้าผ่านบาทสามแปดได้ก็โอ้ อันนี้กองใหญ่ ก่อนที่จะเจอ สอง บาทนะ อันนี้กองใหญ่นะครับ แต่ผมก็จะตีไว้ให้ไง ตีไว้ให้ เพราะว่าเราอะมองดูแล้วมันก็ จริงๆเขาก็ไม่ได้แย่ครับเขามาแย่โควิดแล้วก็อสังหาเขาก็ลงทั้งกลุ่ม ยังไงพี่ใหญ่ลงหุ้นเล็กๆแบบนี้ก็ ก็ต้องตามอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องปกตินะ บางคนบอกว่าโอ้หุ้นไม่ดีทำไมลงจังหุ้นมัน จะพูดยังไงดี อันนี้เส้นนี้เลื่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หุ้นมันจะวิ่งตามกลุ่มกับวิ่งตามตลาดเออประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้วิ่งตามใจเรานะมันอยู่ที่ว่าเราอะรู้จุดสะสมที่ดีไหม รู้จุดสะสมที่ควรสะสมไหม รู้ไหมตรงไหนที่มันขึ้นไปสูงแล้วตรงนั้นมันดอยไปแล้ว เหมือนเมื่อวานที่ผมเตือนเกี่ยวกับพวก หุ้น all time high ครับอืม ต้องระวังครับไอ้ all time high อ่ะใช่คำว่า all time high อ่ะใช่ แต่มันจะ จบรอบแล้วล่วงเมื่อไหร่อันนั้นเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ถูกไหม นะครับ เขาก็ทำราคาลากขึ้นไปลากขึ้นไปให้คุณเห็นแล้วมันเขียวอ่ะ คุณก็ไปกระโดดเข้านะพอกระโดดเข้าปุ๊บก็อ้าว ระบายของแล้วก็ลง เราก็ดอยนะครับ อันตรายต้องระวังนะ สรุปแผน ซี ไอ ครับ แนวรับแรกแปดสิบเก้าสตางค์แนวรับถัดมาแปดสิบหกสตางค์แนวรับหลังพิงฝา แปดสิบสองสตางค์นะ แนวต้านแรกถ้าผ่านได้เก้าสิบหกสตางค์เนี่ยจะกลมๆก่อนหนึ่งบาทถ้ายืนหนึ่งบาทได้เนี่ยเส้นเทรนเส้นกดว่าจะขึ้นแบบแข็งแรงเลยนะ ก็เจอกันประมาณ ก้อนนี้ก่อน นี่ ประมาณบาทสามสิบแปดสตางค์ก่อน ดูจากแบบบาทหนึ่ง บาทสิบ บาทยี่บาทสามบาทสี่ประมาณนี้เออทีละสิบตังค์ก็ได้เพราะผมไม่รู้ว่าหุ้นตัวนี้มันขึ้นแบบ รุนแรงหรือเปล่าแล้วปัญหาคือตอนนี้มันต้นเทรนด้วย ยังไม่มีใครเก็บคนก็ยังไม่ค่อยสนใจแต่ถ้าแบบขึ้นแรงๆแล้วเงี้ยประมาณบาทสี่แล้วเงี้ยจะเริ่มมีแรงเก็งกำไรมาแล้วแล้วแถมว่าแรงเขาเรียกนะมีแรงขายลงมาด้วยที่คนติดนะครับ ผ่านบาทสี่ได้ ผ่านบาทสี่ได้เนาะก็จะวิ่งมาแถวๆนี้ครับ บาทห้าบาทเจ็ดประมาณนี้ก่อนเนี่ยตรงนี้ก็ชนก่อนนะ ทีนี้ก็ผ่านบาทห้าบาทเจ็ดได้ก็ลุ้นกันแล้วครับลุ้นกันแถวๆสองบาทละไม่ต้องสองบาทสี่หรอกเอาสองบาทพอ เพราะคุณดูกองตรงนี้ เนี่ยกองสองบาทคุณเนี่ยโอ้โห นะครับมันเยอะมากนะมันเยอะมากนะครับต้องระวังแรงขายตรงนั้นด้วยนะ นะครับ แล้วหุ้นราคานี้เนี่ยมันต้นเทรนไง ซี ไอ มันต้นเทรนถูกไหม คุณจำไว้เลยว่าอสังหาวิ่งวิ่งโหดเกือบทุกตัว โหดเกือบทุกตัวนะครับคุณดูไทเกอร์ดิเออประมาณนั้นนะคิดจะลิ่งจะลิ่งคิดจะนิ่งก็นิ่งเออนะครับประมาณนี้เนาะนะครับวางแผนออกด้วยนะครับถ้าหลุดแปดสิบสองสตางค์นะครับผมไม่รู้ เอฟ ซี ทุนเท่าไหร่นะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ